สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้มีเครื่องปลูกอ้อยนะครับ มานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ใส่รถรุ่น L นะครับ บ่เกิน 50 แรง 454750 นะครับ นะครับ เครื่องปลูกอ้อยประมาณนี้นะครับ ใส่รถน้อยครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 32,000 บาทครับ 32,000 บาทครับ ราคาก็ต่อรองครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ คือเก่า กะร้านตั้งอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ห่างจากไฟแดงกุดจับมา 2 กิโลนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ